สวัสดีครับร้านณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างณัฐมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับมารีวิวการทำงานให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับตัวนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด รถไร่สภาพสวยนะครับคันนี้ต้องบอกว่ารถไร่สภาพสวยเดี๋ยวช่างณัฐนะครับจะพาลูกค้านะครับดูระบบรอบคันนะครับก่อนที่จะรีวิวการทำงานนะครับรถตัวนี้เป็นรถพิมพ์นิยมนะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับสี่สิบเจ็ดแรงม้าเป็นเกียร์แบบ Synchromesh หรือ Synchro Shuttle นะครับเราสามารถเข้าเกียร์ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับใช้งานอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้า ชั่วโมงนะครับราคาของคันนี้นะครับอยู่ที่ สี่แสน บาทนะครับ สี่แสน บาทเราเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับส่วนท่านใดที่ต้องการ ปรับสภาพเก็บงานทำสีนะครับคันนี้ก็จะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับรถจดทะเบียนปีห้าห้านะครับคันใบมีดเนี่ย ตัวเนี้ยแน่นๆเลยนะครับลูกค้าแล้วก็หน้าใบมีดเนี่ยยังเต็มๆอยู่เลยนะครับดูสีคานนะครับ อันนี้สีเดิมๆนะครับแทบไม่ถลอกเลยครับดูสีหัวน็อตนะครับ คิว ซี นะครับต่างๆนะครับรถสวยนะครับท่อนคลัตช์เดิมนะครับท่อนคลัตช์เดิมสีเดิมนะครับ plate number นะครับอยู่ครบเลยนะครับตัวนี้ ยางนะครับยางหลังอยู่ที่ประมาณอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนยางหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยตัวนี้จะมาพร้อมกับผานพวนนะครับเป็น ดี เอช สองสี่หก เอฟ Heavy Plus นะครับผานพวนถือว่าสวยนะครับคลัตช์ท้ายเนี่ยไม่หลวมนะครับคลัตช์ท้ายดีใบผานสวยทั้งหกลูกนะครับเป็นผานพวนหกใบ อ่ะดูช่อนท้ายนะครับ หูช้างนะครับต่างๆซ้ายขวานะครับไม่สึกนะครับซีลล้อไม่มีรั่ว นะครับจุดต่างๆนะครับไฟเลี้ยวต่างๆนะครับไม่แตกนะครับทะเบียนเนี่ยครับตงหกสองเจ็ดนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับท่านใดที่สนใจนะครับเป็นรถเครื่องยนต์สี่สูบสี่สิบเจ็ดแรงม้าพวงมาลัยจะเป็นแบบ power นะครับเครื่องยนต์เป็น direct injection ครับระบายความร้อนด้วยน้ำเดี๋ยวเชิญชมนะครับ เอฟ ซี นะครับมาดูระบบรีวิวการทำงานนะครับเดี๋ยวช่างณัฐจะทดสอบระบบนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวให้น้องจับกล้องไป สองไฮนะครับ เกียร์หนึ่งครับ สอง ดูเพาปัดท้ายวิดีโอตันรถสถิต อ่ะมาดูชั่วโมงการทำงานครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับวัดรอบปกตินะครับ ไม่ชั่วโมงแท้นะครับ ดูลูกหมากนะครับปืนล้อ ดูนะครับ ลูกปืนล้อเนี่ย แน่นมากๆนะครับ ล้อเนี่ยไม่หลวมนะครับ ก็มีตัวลูกหมากแหลกนะครับลูกหมากแหลกตรงนี้จะหลวมหน่อยนะครับ มาดูอีกข้างหนึ่ง กันครับ ตัวนี้ลูกหมากแน่นครับฝั่งนี้นะครับ ในด้านของเครื่องยนต์ครับ มาใกล้ๆ ครับน้ำไม่ดันนะครับ เครื่องยนต์นะครับ กดโฟกัสกล่อง นะครับเครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ มาดูตรงเครื่องนะครับ ตัวเนี้ยตัวเครื่องตัวเครื่องต่างๆถือว่าเดิมนะครับยังไม่มีการแกะรื้อเครื่องนะครับดูปั๊มนะครับเนี่ยตามมือนะครับดูปั๊มท่อนคลัตช์ต่างๆถือว่าเดิมนะครับมาดูสลักคันใบมีดครับ ถ่ายใกล้ๆหน่อยก็ได้ นะครับ ใบมีดแน่นมากๆนะครับคันนี้ใบมีดแน่นมากๆเลยนะครับอ่ะโอเค เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสำหรับ สี่สิบเจ็ด แรงม้าตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับตัวนี้เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับรถตัวนี้รวมปรับสภาพพร้อมใช้ก็จะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทรวมทำสีปรับสภาพนะครับเปลี่ยนแผ่นหลังคาใส่ท่อซิ่งหน้ากากแต่ท่านใดที่มีงบน้อยนะครับก็ไปตามรีวิวนี้เลยนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น แล้วเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วหนึ่งคู่นะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ